ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับ มันมี emote มาใหม่นะ ตรงที่ฟันนะครับ นี่นะครับ coming straight from your house นะครับ ก็เป็น TV time emote นะครับ วิธีได้ง่ายๆมาท่านผู้ชม แต่อยู่ในเซิร์ฟปกติเท่านั้นนะ ห้ามเข้าเซิร์ฟ private นะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้เลย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นทีวีตรงนี้ไหม ให้กดตรงปุ่มสีเขียวครับ กดตรงปุ่มสีเขียวนะท่านผู้ชม โอเค กดแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะ Your TV has shut down กดไปเรื่อย เนี่ยโอเค ผมได้ละ กดไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะ มาดูกันเถอะ emote เอานี้ออกแล้วกัน ก็ใส่นี่นะ TV time เฮ้ยผิดกัน โอเค ก็มีแค่นี้เลย emote ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีแค่อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย มีหลายท่า สองท่า ท่าที่สามนะ โอ้ย ผิดท่า อ๋อ มีแค่สองท่าท่านผู้ชม มีแค่สองท่านะครับ เป็นท่าหมุนมือแล้วก็ท่าเต้น เออ นี่ไง ท่าหมุนมือแล้วก็ท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย